เอกลักษณ์อันต่อมานะครับ A complement แล้วก็ complement ซ้ำไป มันจะกลายมาเป็น A เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยให้เรามองเพิ่มนะครับว่ามัน complement เนี่ยเหมือนกับเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา A complement นะครับ complement นะครับ แล้วก็ complement เห็นไหมครับ ถ้ามันซ้อนกันเป็นจำนวนคี่ มันจะยุบกลายเป็น A complement ตัวเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่า A complement แล้วก็ complement เป็นจำนวนคู่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะตัดออกกลายเป็น A เฉยๆนะครับจำนะครับ ถ้า complement ที่ซ้อนกันเป็นเลขคี่ มันจะเหลือตัวเดียว ถ้าเกิดจำนวน complement ที่ซ้อนๆกันเป็นจำนวนคู่ตัดทิ้งให้หมดเลย มันจะกลายเป็น A นะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ universe complement จะกลายเป็นเซตว่างนะครับ และเซตว่าง complement กลายเป็น universe ส่วน สิบห้า สิบหก เนี่ยนะครับข้อ สิบห้า เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เป็นเหมือนกับการเอาเครื่องหมายลบกระจายเข้าไปในวงเล็บให้จำแบบนี้เลย มันจะกลับเครื่องหมายทุกตัวนะครับ intersect กลายเป็น union ถูกไหมครับ A union B complement ก็จะกลายเป็น A complement intersect กับ B complement ให้เหมือนให้นึกเหมือนกับการเอาเครื่องหมายลบกระจายเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ A intersection กับ A complement ให้มองภาพนะครับจากแผนภาพเวนออยเลอร์ A คืออยู่ข้างในวงกลม ถ้าจะเอาไปซ้อนทับกับ A complement ก็คือนอกวงกลมนะครับ มันก็จึงกลายเป็นเซตว่างเพราะมันไม่มีอะไรที่ซ้อนทับกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปรวมกันถูกไหมครับ intersect กันกลายเป็นเซตว่าง แต่ถ้าเกิดเอาไป union กันนะครับ มันจะยุบรวมก็คือรวมทุกตัวในนั้นได้กลายเป็น universe พอดีนะครับ อันนี้ก็คือข้อ สิบสาม ถึงข้อ สิบหก นะครับ เป็นสมบัติของเอ่อ operation ของเซตที่สำคัญนะครับ ดูข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ เอ บี เป็นเซตใดๆ A union B union กับ A complement ถามว่าตรงกับข้อใดบ้างนะครับ เริ่มต้นให้เปิดวงเล็บเลย มันจะกลายเป็น A union กับอะไร B union กับอะไรครับ A complement เสร็จแล้วเราก็เอาก้อนนี้ก้อนนี้ไปแปะรวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็น A union กับอะไรครับ A complement แล้วก็เอาไป union กับอะไร union กับ B ฉะนั้น A นะครับ union กับ A complement กลายเป็นอะไรเอ่ย A union A complement กลายเป็น universe ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น universe แล้วก็ union กับอะไร union กับ B boy universe เนี่ยมันใหญ่ที่สุดแล้ว เอาไป union กับอะไรก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น universe นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในที่นี้ก็คือ universe นั่นเอง ตอบข้ององูนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 41 ข้อ สี่สิบสอง มีเซตอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะดูก็คือเครื่องหมาย เครื่องหมายนี่เป็น union หมดเลย พอเป็น union หมดเลยเนี่ย เครื่องเครื่องหมายที่เป็นวงเล็บเนี่ยเราสามารถเปิดได้หมดเลย พอเปิดเสร็จแล้วทำไงต่อ จับคู่นี้ครับ B union กับ B complement B union กับอะไรครับ B complement แล้วก็เอาไป union กับตัวที่เหลือเนี่ย เป็นอะไรก็ช่างมันปล่อยไปเลยนะครับ แล้วมาเช็คตัวนี้ B union กับ B complement มันก็จะกลายเป็นอะไร universe แล้วก็เอา universe เนี่ยไป union กับเซตอะไรก็ตามนะครับ เซตอะไรก็ตาม ยังไงซะมันก็ใหญ่ไม่เกิน universe ถูกไหมครับ แล้ว universe เนี่ยเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ universe นั่นเองนะครับ เลยตอบข้อขอไข่นะครับ